สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอ๊บสกูลี่25กับรายการไทม์ไลน์กูอยู่ในช่วงกินเกาหลีนะครับวันนี้เป็นกินเกาหลี Samyang Ramen รสชีสครับรสชีสครับฟังไม่ผิดรสชีสนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารสเนี้ย จะเป็นยังไงครับ โอ้ เส้นลักษณะเป็นกลมๆนะครับเส้นมีลักษณะเป็นกลม ข้างในมีซองสีชมพูนี่ฮะซองสีชมพู น่าจะเป็นผง แล้วก็จะมีผงชีสอีกอันหนึ่งฮะ สีเหลือง เดี๋ยวเรามาต้มน้ำกันสักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าหลังต้มแล้วจะเป็นยังไงยังไงก็ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์สูตรพิเศษเลยนะครับยาสีฟันแฮวอนนะครับยาสีฟันที่คุณควรจะมีเลยนะครับ ถ้าคุณกินเยอะๆกินหนักๆผมว่ายาสีฟันแบบนี้ตอบโจทย์ครับ 1 ใช้ในปริมาณที่น้อยไม่เปลืองครับ 2 มีส่วนผสมของสมุนไพรถึง 9 ชนิดซึ่งช่วยบำรุงฟันช่องปากรวมไปถึงการกำจัดคราบหินปูนบริเวณฟันหรือบริเวณที่เราแปรงไปไม่ถึงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะมีส่วนผสมของน้ำยาบ้วนปากครับทำให้ช่วยดับกลิ่นปากได้ดีปกติแล้วมันก็มีสมุนไพรที่ช่วยดับกลิ่นปากแล้วแต่ว่ามีน้ำยาบ้วนปากให้คุณอีกคือเราไม่ต้องไปบ้วนปากซ้ำตอบโจทย์คนที่ ต้องการความสะดวกสบายในยาสีฟัน1หลอดนะครับ วันนี้ผมมีมา2ขนาดนะครับขนาดที่1ก็คือขนาดนี้หลอดใหญ่ฮะอยู่ที่80กรัม หลอดใหญ่ฮะ80กรัม329บาทครับส่วนหลอดเล็กอยู่ที่60บาทครับอยู่ที่5กรัมครับเห็นเล็กๆอย่างนี้ก็ใช้ได้นานนะครับนี่ฮะเล็กมากแต่ก็ใช้ได้นานครับเพราะว่ามันใช้ปริมาณแค่หน่อยเดียวครับหน่อยเดียวในความหมายนี่คือใช้แค่เท่ากับ เม็ดถั่วเขียวเองฮะนี่ฮะดูความต่างของหลอด 60 บาทฮะนี่329 บาทยังไงก็ฝากด้วยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราต้มน้ำกันเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซัมยังรสชีสนะครับเป็นราเมงรสชีสผมจะใส่ผง แล้วนะครับผงปรุงรสของเขาจะมี2ซองฮะนี่มีสีเหลืองอันนึง แล้วก็สีชมพูอีกอันหนึ่งฮะสองสีเดี๋ยวเริ่มที่ อันนี้เขาบอกว่าเป็น powder อันนี้เป็นผง ตัวนี้เป็นซุปงั้นใส่ซุปก่อนแล้วกัน โอ้ มีข้างในด้วยฮะ นี่เป็นแป้งเป็นผง โอ้กลิ่นชีสลอยมาลืมเลยฮะ นี่ฮะ ตาก็จะประมาณนี้ มีน้ำหน่อยนะฮะไม่หน่อยหรอกก็น้ำมีน้ำด้วยครับ แล้วเนี่ยจะมีอันนี้เป็นผงชีสอันนี้เป็นผงของผงปรุงรสของเขาฮะ มาคนกันเลยครับเป็นยังไง โอ้ผงค่อนข้างจะจับตัวเป็นก้อนได้ง่ายๆเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูสีนะครับสีมีความ เป็นเอกลักษณ์มากฮะไม่เหมือนตัวอื่นที่ผมเห็นเลย สีเหมือนชานมเลยอ่ะ สีเป็นชานมเลยฮะ ดูฮะเดี๋ยวดูกัน โอ้ข้นครับคนไปคนมาเริ่มคลักครับคลักเหนียวคลักคลัก เริ่มหนืดอ่ะ โอเคฮะมาดูใกล้ๆฮะ เป็นยังไงดูฮะ เริ่มจากน้ำก่อนฮะ น้ำอะ มีความเหนียวพอสมควรเลยนะครับ น้ำนี่มีความเหนียวมาก อยากจะบอกว่าเป็นรสชาติชีสที่ ใครชอบกินชีสเนี่ยผมว่าตอบโจทย์มากแน่นอนฮะ รสชาติออกไปทางชีสเลย แล้วก็ น้ำมันออกเป็นของชีสอ่ะ ผมว่าออกนัวๆเลยแหละ โอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวมาลองกินกันฮะ ตอนแรกนึกว่าจะเผ็ด ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลย แต่ก็มีเหมือนแหลมๆเผ็ดหน่อยๆนะ ผมว่า อร่อยที่เส้นเหนียว หนึ่งนะครับ เส้นเหนียวนุ่ม สองซอสของมันเนี่ย หรือเครื่องปรุงของมันเนี่ย มีความค่อนข้างที่จะแบบ ข้นข้นเลย รสชาติชัดเจนมาก เข้มข้น ไม่จางเลยฮะ อันหรือว่าผมใส่น้ำพอดีมั้ยแต่ผมใส่น้ำนะ ข้นเลย พอดี รสชาติออกไปทางชีสชัดเจน เข้มข้น เผ็ดนิดๆ ตามต้นตำรับ อร่อย โดยรวมผมชอบรสนี้เลย รู้สึกว่ากินแล้วไม่เลี่ยน มีความเผ็ดนิดๆ แล้วก็มีความนัวของชีส กลิ่นหอมของชีสด้วย ขอตัวไปกินก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง s c o o l y 25 รวมถึงรายการไทม์ไลน์กูด้วยนะครับ
บ๊ายบาย